ทับทุ่นระเบิดที่บ้านห้วยใหญ่เขตอ่าวตงตำบลอ่าวตงจังหวัดตรังไป6คนตาย2เจ็บ3ผมคนเดียวไม่เป็นไรกระโปรงรถกับ พวงมาลัยค้างอยู่บนยอดยาง เครื่องนี้ไม่เห็นเลยพอละขับเสียชีวิตสิบเอกประชวนเข็มเงินนะพอตอนโดนระเบิดเนี่ยตุ้มมานี่มันฝุ่นมันเต็มไปหมดเพราะเป็นดินลูกรัง ผมตกมาในหลุมระเบิดพอดีเป็นกระทะใบบัวเลยนะหลุมเบลอหลุมใหญ่พอมันเงียบคำดูขาขายังอยู่ก็ลุกขึ้นไปเสียงเพื่อนร้องระงม แล้วเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อวัฒนะชมพูทุกวันนี้ยังอยู่นะ ก็ร้องเรียกชื่อผมว่า ลูกกอกช่วยด้วยตามองไม่เห็น ผมก็ไปหาเพื่อนไปดูแล้วนอนพระโดงเข้าหน้าเนี่ยเต็มเลยผมก็เอาผ้าพันคอน่ะเช็ดเลือดเพื่อนแล้วล่ะแล้วก็บอกเดี๋ยวรอสักครู่ผมไปเอาปืนเล็กมาก็ยิงถามข้างๆไปแม็กหนึ่งช่วงเวลานั้นมีผมทำงานได้คนเดียวไหนผมจะต้องวิทยุไปหาบก.อีกไหนจะต้องมาดูคนเจ็บอีกอยู่คนเดียวอะทำคนงานคนเดียว
ใจนี่100% ประเภทรถปิกอัพถูกกับระเบิดรถถังรอดคนละขับนี่อยู่บนยอดยางพวงมาลัย รถกับระเบิดรถถังสามารถเอาวิทยุเนี่ยติดต่อบก.ใหญ่แล้วสามารถติดต่อฮอได้มารับคนเจ็บ ขนาดปะทะกับพอคอด้วยใต้ลมเย็น คนนี้เป็นทรัพยากรบุคคลเป็นบุคคลในค่ายที่คนรู้จักเยอะที่สุดลูกกอก จนผบ.ค่ายเอาไปอยู่ด้วย ทำงานให้ชาติบ้านเมืองเนี่ย
มีอะไรจะฝากถึงลูกกรอกบ้างครับ
ก็ยังรักเพื่อนเหมือนเดิมเด้อเพื่อนเด้อยังไงก็เกี่ยวข้าวปีนี้ มาเอาข้าวมากินเด้อมานอน สดบักสองซาวนำกันนะเหล้า40ด้วยกันเด้อเพื่อนเด้อมาต้มเป็ดต้มไก่กินต้มปลาอยู่นะเด้อเพื่อนเด้อรักเพื่อนเสมอเด้อจุ๊บจุ๊บ <laughs>
วันนี้พบกับนักรบกล้าแห่งค่ายปักธงชัยเจ้าของฉายา ลูกกรอกคะนอง อาสาสมัครทหารพรานอร่าม แสงอรุณ
ผมอาสาสมัครทหารพรานอร่าม แสงอรุณ ชุดฐานยิงสนับสนุนของชค513ค่ายปักธงชัยครับ
ทำไมถึงได้ก้าวเข้ามาสู่ทหารพรานค่ายปักครับ
เพราะสมัยผมเป็นคนเพชรบุรีนะ คือพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่3 ขวบ แล้วโตมาเข้าวัด แล้วก็อาศัย แบบ คือ เหมือนแพแตกอะ ก็อยู่แบบรับจ้างเป็นวันหนึ่งเราก็คิดว่าโตขึ้นมาก็ มัน เหมือนไม่มีอนาคต ไม่รู้จะไปยังไงก็ ไปบวชเรียนก่อน ไปบวชตอนอายุ20บวชเรียนอยู่ที่สำนักวัดดาวดึงส์บาลีอ่ะบางยี่ขันน่ะผมบวชเรียนอยู่เข้าปีที่2ก็กลับบ้านหลังจากเรียนไวยากรณ์แล้วนะมาถึงเรียนแปลก็มีปัญหาทางบ้านว่าพี่สาวเสียแล้วเราไม่รู้ปิดบังอะไรเนี่ยเกิดความเสียใจก็เลยกลับบ้านไปพ่อแม่ก็อยู่คนละทางเหมือนเดิมแหละ ไอ้เราก็โดดเดี่ยว ก็เช่าบ้านอยู่ในเพชรบุรีทั้งมีบ้านพี่น้องอยู่นะ เราก็ไปรับจ้าง ทำงานกรรมกร ตอนสมัยเด็กๆเลยอายุ20 21 ครับก็ดูแล้วมันไม่มีอนาคตอ่ะก็เห็นทหารพรานก็เดินอยู่ในเพชรบุรีก็เลยไปถามเขาว่าพี่โอ้โหชุดเท่จังเลยอะไรเงี้ยก็เลยถามว่าเขาเป็นทหารพรานกันที่ไหนเนี่ยพี่อะไรเงี้ยไปเลยค่ายปักธงชัยอะไรเงี้ยสมัยก่อนนั้นเป็นชุดลายพรางนะครับไม่ใช่ชุดดำ ก็เลยทำงานเก็บเงินหาค่ารถ ไปกับเพื่อนชวนไปกันเทสร่างกายไปฝึกกัน
ตอนนั้นปีอะไรครับที่ไป
ปี 2524 ครับ ก็ไปเทส แล้วก็ไปฝึกอยู่ค่ายปักธงชัยของผมนี่ฝึกยังไม่ทันจบ 45 วันได้15 วันขึ้นเขาค้อเลยเพราะช่วงปี 24 นี่เขาค้อกำลังรบกันหนักขึ้นไปเขาค้อก็ไม่ได้อยู่กองร้อยแล้วให้ไปอยู่ฐานยิงสนับสนุนเพราะว่า มันเป็นอาวุธหนักที่จะต้องไปช่วย สนับสนุน ของกองร้อยอีกทีหนึ่งแต่ก็ไปอยู่ในกองร้อยนั่นแหละ ครับเขาค้อก็ไปอยู่ท่ามกลางเป็นไข่แดงแล้วก็มีกองร้อยล้อมรอบ
ฐานยิงสนับสนุนนี่มีอาวุธยิงอะไรบ้างครับ
มีค82ปลส75แล้วก็ปตอ 7.62 นี่แหละ
ภารกิจของเราคืออะไรครับ
ภารกิจนี้ก็คือไปช่วยสนับสนุนกองร้อยช่วยสนับสนุนการยิงพอเวลาปะทะกันเนี่ยที่มีอาวุธหนักก็คือค่ายปักธงชัยที่มีอาวุธหนักที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว แบกไปได้ปอกคอ82เนี่ยบ่อใหญ่นะแบกไปไม่ใช่จรยุทธ์ไปตามกองร้อยเลยนะคือกองร้อยไปยึดฐานได้แล้วชุดฐานยิงสนับสนุนถึงไปลงอาวุธหนักเพื่อคุ้มกันเพื่อป้องกันแล้วก็สนับสนุนการยิง สมัยเขาค้อเนี่ยมันจะมีเข้าตีกันทุกวันอะตั้งแต่เช้ามืดกลางวันเย็นค่ำ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยเราก็ได้คอ82กับปตอนี่แหละผมอยู่ปตอด้วยนะทั้งปตอทั้งคอนี่แหละก็อยู่กับกองร้อยเพื่อไปสนับสนุนกองร้อยเพื่อที่จะยิงสนับสนุนในการป้องกันฐานเพราะว่าตีนเขาย่าขึ้นจากกระดอบพงขึ้นไปนะไปรถยีมซีเลี้ยวขึ้นไปส่งข้างบนแล้วก็ไปตั้งฐานอยู่ข้างบน ผมไปอยู่นั่นเพราะว่ากองร้อยเนี่ยเขาไปอยู่ภารกิจบางที4-5 วันเขาก็ลงแล้วก็สับเปลี่ยน แต่ผมมาอยู่ทั้งหมด 5-6 เดือนเพราะว่าฐานยิงมันมีคนน้อยไงครับและอาวุธหนักก็มีน้อยพอกองร้อยนี้ไปกองร้อยใหม่มาเปลี่ยนเราก็ต้องอยู่สนับสนุนเขาผมนี่ทำทุกอย่างแหละทั้งเอกสร้างทางนะรถแทรกเตอร์ที่ทำเป็น เหมือนกับหุ้มปีกไม้อะ ผมเอาปตอเข้าไปอยู่ในรถแทรกเตอร์เลยคุ้มกันเขาอีกทีสร้างทางจากแยกทุ่งสะเดาะพงไปหนองแม่นาตอนนั้นนะ
แล้วตอนไปอยู่บนรถแทรกเตอร์นี่ได้มีโอกาสปะทะไหมครับ
บีมันซัดมาก็ยิงไปเปี้ยแล้วก็มันก็หนีพวกเนี้ยมาแย่แล้วก็หนี ผมอยู่ทั้งรถแทรกเตอร์ด้วยแล้วก็กลับมาเปลี่ยนเป็นรถกระบะ เวลามีคนตายคนเจ็บ เราก็เอารถกระบะนี่ไปเพิ่งกลใส่ไปรับที่ฐานเพื่อที่จะมาส่งโรงพยาบาลสนามที่บ้านทุ่งสมอทุ่งสมอนี่มันจะมีรถบัสของพระมงกุฎเคลื่อนที่เพื่อที่จะปฐมพยาบาลขั้นต้นเพื่อที่จะส่ง โรงพยาบาล ทหารต่อไป ที่นั่นที่บ้านทุ่งสมอนี่มันจะมีรถพยาบาล รถบัสนะสำหรับพยาบาลขั้นต้น ผมนี่ก็จะไปรับคนเจ็บบางทีไปไม่ถึงรถก็ตายก็มีก็ห่อศพกันบนที่ฐานช่อฟ้าตรงใกล้ๆกับสวนแยกลื่นฤดีมันจะมีแยกลื่นฤดีแล้วก็ไปสะเดาะพงเลี้ยวขวาไปก็จะข้ามห้วยเสลียงแห้งไปตะเคียนโงะเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยผมก็ ไปทำบุญให้ วีรบุรุษที่เขาตะเคียนโงะ เพิ่งไปปีแรก ก็ยังได้ ของที่ระลึกมาเลยเป็นบนเขาตะเคียนโงะไม่มีใครเห็นนะเข้าไปกัน2 ปี 3 ปีผมไปได้หัวลูก M60 แต่นี่ผมมาขัดแล้วนะเพราะว่ายิงจากเครื่องบิน เขาตะเคียนโงะตอนที่ถล่มผอคอ นั่งเนี่ย เคลียร์เอาเห็นก็เลยเก็บมา เป็นที่ระลึกตั้งสมัยปี24
ทราบว่าได้รับฉายาลูกกรอกที่นี่แหละครับ
คือก่อนจะขึ้นแล้วเพราะตัวเล็กไอ้เปียกมั่งลูกกอกมั่งลงมาแล้วผมโดนไหลเที่ยวตอนที่อยู่คอเนี่ยโดนเรียกว่ามันยิง RPG มาตกหน้าเบอร์พอดี แต่ช่วงจังหวะนั้นผมมีลางสังหรณ์ว่าผม เอาปืนกลออกมาดีกว่า พอมันยิงมาเนี่ยไงเดี๋ยวก็โดนพอดึงออกมาปั๊บก็เข้าจริงๆ เพราะเวลาปะทะกันที่นั่นนะเหมือนอย่างงานสงครามเวียดนามเลยเพราะว่ามันจะมีฐานปืนใหญ่ของฐานยิงกรุงเทพอะตรงฐานอิทธิศิมาลักษ์อีตรงอนุสาวรีย์อะมันจะมีฐานยิงปืนใหญ่อยู่ยิง flare มาทางเขาย่าเนี่ยยิงปืนใหญ่มาแล้วแต่อากาศมันก็จะเป็น flare ข้างล่างก็ปะทะกันสมัยก่อนเขาค้อผมไปอยู่ 5-6 เดือนคือมันโดนแทบทุกวันอะ ห่อศพเนี่ยชื่อมีหมออยู่คนชื่อว่าหมออาลีผมเรียกอาลีดังห่อศพมือก็ไม่แห้งเลยเปื้อนเลือดทั้งวันกินข้าวกับมือเปื้อนเลือดทั้งนั้นนะสูญเสียก็เยอะ
สาเหตุของการสูญเสียของทหารพรานที่เขาค้อนี่เพราะอะไรครับ
กับระเบิดครับกับระเบิดเยอะ โดนกับระเบิดส่วนถูกยิงไม่ค่อยจะเห็นนะ ส่วนใหญ่มาเวลาออกไปถ่ายข้างฐานเงี้ย มันมาจากทางไหนไม่รู้แปะปึ้งล้มแล้ว เขาคออยู่6 เดือนจนมาถึงธันวาคมแล้วก็มีคำสั่งมกราให้ขึ้นไปหินแตกอีกทีหนึ่ง
บ้านหินแตก
บ้านหินแตกเพื่อเปิดยุทธการใหญ่หลังจากที่ชุดกองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็ไปจาก514เนี่ยที่ไปตี39คนนะแล้วพอ
ที่ไปปราบขุนสาใช่ไหมครับ
ครับ แตกแล้วนะ
ครับ
เรากลับมาพวกชุดลอยน้ำมาผมเรียกชุดลอยน้ำมาเนี่ยนะ แล้วกลับมาแล้วกำลังส่วนใหญ่ขึ้นไปตีอีกทีหนึ่งเพราะว่าค่ายปักนี่มันเป็นหน่วยรบทั่วประเทศไทยเป็นหน่วยจู่โจมของกองทัพบกครับ
ตอนขึ้นไปบ้านหินแตกนี่เป็นฐานยิงเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นฐานยิงอันนั้นไปนี่ไม่ได้เดินแล้วใช้ฮอยกขึ้นไปเพราะมันเป็นดอยสูงการเดินการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ลำบากหน่อยเพราะคอไป12นี่มันใหญ่นะขึ้นไปแล้วมันจะใช้คอไป12กับปตอ ปลสไม่ได้เอาไปเพราะมันยาวมันใหญ่มันสำหรับใช้ภารกิจที่ว่า ตั้งฐานใหญ่แล้วก็ไม่ต้องเคลื่อนที่อ่ะเพราะว่าใช้อาวุธหนักอยู่3อย่างนอกจาก RPG แล้วนะก็คือคอไป12ปลส82แล้วก็ปลส75แล้วก็ปตอ7.62หลังจากฝึกกองร้อยเสร็จเนี่ยพื้นฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไปฝึกประจำอาวุธหนักคืออาวุธหนักนี่มันคือความจำมันต้องแม่นแล้วก็คือปืนใหญ่อ่ะ มันต้องคำนวณต้องอะไร
ปกติใช้อาวุธหนักอะไรเป็นประจำครับ
คอ82ครับ
คอ82นี่อานุภาพเป็นไงบ้างครับที่เราใช้ที่ตอนนั้น
ก็เป็นคอของจีนแดงนะมันอานุภาพนี่จะยิงได้ใกล้กว่าคอ81ยิงได้ประมาณ3 กิโล
แต่การทำลายล้าง
การทำลายล้างก็รุนแรงครับแล้วก็ปตอนี่ผมจะไปกับรถปืนกลตลอดผมมีรถปืนมีภาพรถปืนกลอยู่ตอนที่ไปโดนระเบิดที่ใต้ก็เป็นรถปืนกล
ตอนที่อยู่ที่หินแตกนี่ฐานยิงนี่ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างครับ
ครับก็คือยิงสนับสนุนของชุด514เนี่ย แล้วก็กองร้อยเนี่ยอยู่บนดอยเล่าลือ ครับเพราะว่าฮอยกขึ้นไปเพื่อเขาไปปะทะกันเขาขอสนับสนุนอาวุธหนักเขาบอกพิกัดมาแล้วก็ยิงไปตามพิกัดหินแตกนี่ใช้เวลาผมจำเวลาไม่ได้นะแต่ไม่นานหรอกครับเพราะลงจากหินแตกมาพักที่ค่ายแล้วก็ขึ้นไปอีกทีก็ที่ใต้ลมเย็น9ของค่ายปักขึ้นไปสมทบกับกองกำลังกองทัพภาคที่4เพื่อเข้าตีเขตงาน511ก็เขตกาญจนดิษฐ์ของผมนี่ขึ้นไปสมทบกับชก.ฤทธีซึ่งมีพันโทสาโรจน์และบำรุง นะที่ท่านพลตรีประจักษ์ว่าแล้วผมเคยขึ้นไปสมทบกับท่านไปยังไม่ถึงฐานเลยพอเข้าถนนไปนิดนึง เป็นถนนลูกรังตั้งคอไป12ยิงตรงกลางถนนเลย ถนนลูกรังนะเพราะว่ามันเข้าไปตรงบ้านผู้พีจะเข้าไปโรงเรียนบ้านเขาโคกนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะก่อนเข้าไปเนี่ยข้างหน้าก็ปะทะกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บลงจากรถยมซีว่าเอาคอไปสองลงยิงตั้งยิงตำรวจตรงนี้เลยเพราะปกติจะเข้าไปสมทบกับท่านผู้พันฤทธีสารโรจน์ลบบำรุงตอนนั้นท่านเป็นพันโท รองผบ.ฐานก็พันโทสำเริงพินกลาง เขาอยู่คู่กัน ครับผมเข้าไปนั่นคือใต้ลมเย็น 9 รุนแรงอยู่จนยึดได้ตีแต่คนทีเนี้ยพอรู้ว่าเขตงาน508แตกปั๊บคนเข้าไปเหมือนนิทรรศการเนี่ยไปดูว่าแตกจริงไหมอะไรไหมเขาชาวบ้านชาวอะไรเขาก็เข้าไปก็ไปดูว่าจริงไหมอะไรเงี้ยทีนี้ก็มวลชนก็เยอะเต็ม
รุนแรงไหมครับ
เอาของไปให้กินมั่งอะไรมั่งที่ผมโดนหนักก็คือใต้ลมเย็น15ใต้เย็น11นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่ยังพื้นๆน่ะ เพราะว่าภารกิจผมเนี่ย คือถ้าตรงไหนที่มันมีปะทะกันหนักๆมีการตั้งฐานและปะทะกันหนักเนี่ยก็ต้องเอาชุดฐานยิงสนับสนุนเนี่ยขึ้นไปตั้งเพื่อป้องกันฐานหรือไม่ก็สนับสนุนในการเข้าตีเพื่อต้องการใช้อาวุธหนักนี่คือภารกิจของฐานยิงมาใต้เย็น9เสร็จก็มาขึ้นเหนืออีกที่เดิมแหละครับ
บ้านหินแตก
ครับคือไปไปมามา เป็นภารกิจ พอเสร็จจากทางนู้นมาใต้ร่มเย็น26ใต้ร่มเย็นอีกครั้งหนึ่งใต้ร่มเย็น11ใต้เย็น11นี่ก็คือไปไหนผมชอบสมัครไปครับเขามีตอนสมัยนั้นเขาจะมีรถทัวร์นรกใช้รถไดฮัตสุนะผมก็เอาปืนกลจานขึ้นไปตั้งข้างบนหลังคาลาดตระเวนกลางคืนชอบไปชอบแบบนั้นเพราะว่าผมมันคนไม่มีอนาคตแหละไม่มีอะไรรับผิดชอบลูกเมียไม่มี พ่อแม่ก็แยกคนละทางเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงล่ะ ถึงเวลาพักก็ไม่ได้กลับบ้านที่เพชรบุรีบ้านตัวเอง คือไม่ได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่เป็นเกือบ10 ปีตอนนั้นมันจะมีเขาเรียกโจรปล้นรถทัวร์ตอนที่มีทัวร์นรกขึ้นมานะนั่นแหละจะขอไปเขาแต่ว่าทัวร์นรกนี่ไม่ใช่ของทหารพรานนะจะเป็นของทหารหลักของแม่ทัพภาคสี่ก็จะมีทัวร์นรกอาศัยไปเขาด้วย ชอบ
และหลังจากนั้นก็ทราบว่าเหยียบกับระเบิดใช่ไหมครับ
ไปทับทุ่นระเบิดที่ไอ้บ้านห้วยใหญ่ตำบลอ่าวตงเขตอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังเพราะว่าหน่วยบก.ผมตั้งอยู่ที่เขาโล อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ออกไปเขาวอมาให้ไปรับผอคอซึ่งเขาจับมาได้เราก็ออกไปสายแล้วล่ะเข้าไปถึงโรงเรียนก็ไปรออยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ได้มาแล้วก็ออกมาพร้อมกับคนป่วยของกองร้อยซึ่งเป็นไข้มาลาเรียกองร้อย955ออกมาแป๊บเดียวประมาณถ้าเกือบ10 กิโลทับทุ่นระเบิด เต็มที่แล้วพอไป6 คนตาย2เจ็บ3ผมคนเดียวไม่เป็นไร พอทับออกมากระโปรงรถกับพวงมาลัยค้างอยู่บนยอดยาง เครื่องนี้ไม่เห็นเลยพลขับเสียชีวิตสิบเอกประชวนเข็มเงินนะ แล้วก็มี ตาย2ส่วนคนเจ็บ3เนี่ย พอตอนโดนระเบิดเนี่ยพอตุ้มมานี่มันฝุ่นมันเต็มไปหมดพอเป็นดินลูกรัง ผมตกมาในหลุมระเบิดพอดีเป็นกระทะใบบัวเลยนะหลุมเบลอหลุมใหญ่ พอตกลงมาเนี่ย ผมคำดูขาแล้วพอมันเงียบคำดูขาไอ้ขายังอยู่ ก็ลุกขึ้นไปเสียงเพื่อนร้องระงม แล้วเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อวัฒนะชมพูทุกวันนี้ยังอยู่นะ ก็ร้องเรียกชื่อผมว่า ลูกกอกช่วยด้วยตามองไม่เห็น ผมก็ไปหาเพื่อนไปดูแล้วนอนพระโดงเข้าหน้าเนี่ยเต็มเลยผมก็เอาผ้าพันคอน่ะเช็ดเลือดเพื่อนแล้วล่ะแล้วก็บอกเดี๋ยวรอสักครู่ ผมไปเอาปืนเล็กมาก็ยิงถามข้างๆไปแม็กหนึ่ง ยิงถามเพราะว่าตอนช่วงเวลานั้นมีผมทำงานได้คนเดียว ไหนผมจะต้องวิทยุไปหาบก.อีก ไหนจะต้องมาดูคนเจ็บอีกอยู่คนเดียวอะทำคนงานคนเดียว ตอนนั้นเพื่อนก็นอนเจ็บกันไม่มีใครหามใครนอนเจ็บกันอยู่นั่นมีผมคนเดียวไม่เป็นไรผมก็วอไปที่บก.วิทยุไปที่บก.แจ้งให้เขาทราบ ให้เขาเรียกหอมารับคนป่วยด้วยแล้วก็ให้เรียกกองร้อยที่อยู่ข้างเคียงนะมาช่วยบล็อกให้ฝ่าเขาจะวิ่งมาบล็อกก็ใช้เวลานานเพราะมันก็จะเย็นแล้วเนี่ยผมจำได้เป็นวันที่23 กุมภาพันธ์ เวลาช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาช่วงเวลานี้แหละ
ปี 2500
2526 วันที่ 23 กุมภาพันธ์พอประสานเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาเรียกฮอมาฮอก็มา สองลำ มีไอ้มัดแตงกับแมดดอกอะกันทิพอะแมดดอก นั่นแหละเขาก็มา ช่วงจังหวะมันมาเนี่ยเราต้องบอกเขาเป็นนาฬิกาเรา9 นาฬิกาเขาก็ต้อง3 นาฬิกาผ่านหัวตรงปั๊บ12 นาฬิกาก็ ผมบอกบินเข้ามาเลย มัดแตงบินเข้ามาเขาก็มาถึงปุ๊บเนี่ย เอากันชิปกดลงมาอีกชุดหนึ่ง ปลอดภัยแล้วผมก็เรียกฮอลงกลางถนนเลย เรียกฮอลงกลางถนนแล้วผมก็เอาเพื่อนผมเนี่ยชื่อวัฒนาชมพูเนี่ย พอเขาเดินไม่ได้โดนขาโดนไหปลาร้าโดนหน้าเนี่ย ขี่หลังขึ้นมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ให้กองร้อยที่เขามาบล็อกช่วยเอาคนเจ็บขึ้นเฮลิคอปเตอร์
นอกจากวัฒนะแล้วคนอื่นได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างครับอีก 2 คน
บาดเจ็บ อีกคนหนึ่ง ขาหัก อีกคนหนึ่งก็บาดเจ็บ คือบาดเจ็บกันหมดทุกคนมีผมคนเดียวที่ว่าช่วงนั้นทำงานได้คนเดียว
ตอนนั้นรู้สึกประหลาดใจไหมครับว่าทำไมเราไม่บาดเจ็บเลย
ไม่ได้คิดครับ คิดว่าเราพอเรารู้ว่าเราไม่เป็นไรปั๊บ ความคิดว่าเราจะต้องช่วยเพื่อนช่วยไปจากตรงเนี้ย ทำงานมันทำไปโดยอัตโนมัติ ขั้นแรกก็ต้องวิทยุประสานไปหน่วยเหนือก่อนว่าให้เขาประสานเครื่องบินมารับ
ใจนี่100% ประเภทรถปิกอัพถูกกับระเบิดรถถังรอดตายนี่แหละเนี่ยพลขับนี่อยู่บนยอดยางพวงมาลัย รถกับระเบิดรถถังสามารถเอาวิทยุเนี่ยติดต่อบก.ใหญ่แล้วสามารถติดต่อฮอได้มารับคนเจ็บ ขนาดปะทะกับพอคอด้วยใต้ลมเย็น คนนี้เป็นทรัพยากรบุคคลเป็นบุคคลในค่ายที่คนรู้จักเยอะที่สุดลูกกอก จนผบ.ค่ายเอาไปอยู่ด้วย พอดีคนใช้อาวุธนั้นทำงานให้ชาติบ้านเมืองเนี่ยแม่แกก็เป็นแม่ดีเด่นของชาตินะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกกอก คนมีฝีมือคนมีมันสมองประเภท บุคลากรเนี่ยในกองทัพเนี่ยที่เป็นทหารพรานในค่ายปากนะหายากที่สุดเลยลูกกอก
มีอะไรจะฝากถึงลูกกรอกบ้างครับ
ก็ยังรักเพื่อนเหมือนเดิมเด้อเพื่อนเด้อยังไงก็เกี่ยวข้าวปีนี้ มาเอาข้าวมากินเด้อมานอน สดบักสองสาวนำกันนะเหล้า40ด้วยกันเด้อเพื่อนเด้อมาต้มเป็ดต้มไก่กินต้มปลาอยู่นาเด้อเพื่อนเด้อรักเพื่อนเสมอเด้อจุ๊บจุ๊บ <laughs>
เอาคนเจ็บคนตายลงเสร็จ ผมลงคนสุดท้าย คนก็มาต้อนรับมาถามแต่จะถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่น้องมีพระอะไรดีอ่ะ <laughs> เยอะนะ
แล้วมีพระอะไรดีครับวันนั้น
ก็ผมไปไหนนะ สมัยก่อนนะผมจะมีหลวงพ่อแดงแล้วก็พระอื่นๆอีกแต่พ่อแดงผมจะ ห้อยหลวงพ่อแดงตลอดทุกสนาม
หลวงพ่อแดง
วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีครับ ผมเป็นคนเพชรบุรีญาติพี่น้องให้มา
พุทธคุณของท่านหลายครั้งไหมครับที่เห็น
มันแทบทุกครั้งเลยนะผมรบมา24 25 26 27 28 22 28นี่ก็มา ที่ช่องพริกที่วิรัตพาไปนั่นแหละช่องพริกผมขึ้นไปอยู่ก่อน ช่องพริก ขึ้นไปอยู่ก่อนไปอยู่กับทหารราบ ร23,001ของกองกำลังสุรนารี เพื่อไปผลักดันเวียดนามอ่ะ
เป็นไงบ้างครับเหตุการณ์ที่ช่องพลิก
อยู่ ช่องพริกผมก็ขึ้นไปสนับสนุนฐานหลัก เอาปืนปลสขึ้นไป แล้วก็ปืนกลปตอขึ้นไปแต่เขาก็มีความสิทธิ์เราก็ขึ้นไปสนับสนุนเขาแล้วก็คอไป12ขึ้นไปสนับสนุนการยิง
เห็นว่าได้มาปฏิบัติภารกิจ3หมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
3 หมู่บ้านก็ปี27
ครับเป็นไงบ้างครับ
2หมู่บ้านเนี่ยไป27นี่ขึ้นไปจาก ไปอยู่บ้านบ่อเบี้ย ตรงทหารลาวเห็นกันเลยเห็นความเคลื่อนไหวเลย เรียกว่าดวลกันอะปลสกับจรวด122มิลลิเมตรเนี่ยมองเห็นเนี่ยดวลกันเลย
เป็นไงบ้างครับเขายิงใส่เราเรายิงใส่เขาใช่ไหม
เขายิงใส่เราเยอะกว่าเรา เรากดเข้าไป นัดหนึ่งเขามาโอ้ยเป็น10เลยทีนี้ทั้ง RPG ทั้งอะไรนี่เฉียดขาไปเลย กระทบกระทะปิวว่อนหมดในฐาน เพราะว่าฐานที่ผมไปอยู่เนี่ย เมื่อก่อนนี้ก่อนที่ผมจะไปอยู่เนี่ยมันจะมีชุดพลร่มหัวหินไปอยู่ก่อนชุดแอร์บอลน่ะ มันคง mark ไว้หมดแล้วปืนใหญ่ กระสุนอะไรเนี่ยมัน mark ที่มาไว้หมดแล้ว เราขึ้นไปมันก็เวลามีปะทะมาก็ มันยิงมาสบายเราไปนัดหนึ่งมันมา 2-3 นัด
เราเคยปะทะกับทหารลาว3หมู่บ้าน
ครับ
ทหารเวียดนามที่ช่องพลิก
ครับ
และก็ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ครับ
3หน่วย
หน่วยเนี่ย
3 อย่างนี้แตกต่างกันไหมครับ
ครับ ผม ความว่าแตกต่างไหมเขาค้อมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันไม่มีอาวุธหนักเท่าไหร่มันมีอาวุธหนักก็เป็นปลส57 RPG อะไรพวกนี้แต่ที่สามหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นจรวด122มิลลิเมตร ไอ้12ท่อยิงอ่ะนะฮะแล้วก็ RPG แล้วก็ปืนใหญ่130เนี่ย พอฐานที่ผมอยู่เนี่ยมันโอ้แหลกหมดละเละหมด
ความแม่นยำของเขาของลาว
แต่ ของเขา ที่เราไปอยู่เนี่ยไปอยู่แทนเขาแต่เขาพอดไว้หมดแล้วเขายิงมานี่เราแต่ฐานไม่แตก
และที่ช่องพลิกกับเวียดนามครับ
ช่องพริกกับเวียดนามนี่โดยมากมันยิงไอ้นี่มาไอ้ปืน130ปืนใหญ่เพราะอยู่ที่นั่นหุงข้าวกินไม่ได้นี่จะช่องพริกที่ว่า ผู้การพาวิรัตขึ้นไปน่ะหุงข้าวกินไม่ได้นะต้องหุงจากตี 4ตี 5เนี่ยหุงจากที่บัวเชษอ่ะแล้วเอาไปส่งคือไปส่งมื้อเดียวกินได้ถึงเย็นเลยครับ
ทำไมถึงหุงไม่ได้เพราะเขาเห็นควันเหรอ
เห็นควันเห็นไฟครับหุงไม่ได้ก็เอาข้าวใส่หลัวไปเลยพยางลองเอาข้าวใส่หลัวแล้วก็เอาแกงใส่กะลอน 5 ลิตรเนี่ยเอาแกงพวกอะไรนะใส่ไป หรือไม่ก็พวกปลาแห้งเนี่ยเก็บไว้ได้นานปลาแห้งอะไรพวกนี้เดี๋ยวมากเนื้อแห้งไม่มีแต่ปลาแห้ง กินขึ้นไปใหม่นั้นถล่มครับมาทิ้งโอ้โหเป็น10แล้วครับ ปืนใหญ่ปืนใหญ่130มันยิงมานะ
ในฐานะที่เป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยที่รบมาหลายปีเลยนะครับ
ครับ ครับ
มีอะไรที่จะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ฝากท่านผู้ชมเนี่ยก็คือ ผลงานและความกล้าหาญที่ผ่านมาแต่อย่างอื่นมันคงไม่ฝากให้ว่าใครมาดูแลหรอก และอีกอย่างไอ้เงินผดุงเกียรติเนี่ยมันคือเงินอะไรผมก็ไม่ทราบเลยนะ ไม่เคยไปเรียกร้องไม่เคยไปเรียกร้องกับเขาหรอกเพราะว่าเราเคยระบุไว้แล้วเขียนในใบสมัครว่าเราจะไม่เรียกร้องสิทธิใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าทหารพรานเนี่ย กับทหาร หลักเนี่ยทหารประจำการเนี่ยมันสิทธิมันต่างกันเพราะว่า ทหารพรานสมัยก่อนที่ไปสมัครอยู่ค่ายปักธงชัยก็เหมือนพวก เหมือนอะไรนักเลงพวกเกเรไม่มีอนาคตเนี่ยเราไปอยู่เงี้ย ทางผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ มีอยู่กันถึงทุกวันนี้